ไปเมืองเพชรบูรณ์เหมือนแส่หาความตาย ทำไมเจ้านายยุครัชกาลที่ห้าไม่อยากไปเพชรบูรณ์ ภาพ ภาพประกอบเนื้อหาสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพประทับในระแทะ เกวียนขนาดเล็ก เมื่อคราวเสด็จตรวจมณฑลอีสานพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บ้านเมืองบริเวณต้นแม่น้ำป่าสัก โดยเฉพาะเมืองเพชรบูรณ์คือดินแดนที่บรรดาเจ้านายข้าราชการจากกรุงเทพมหานคร ในยุคปฏิรูปการปกครองเลี่ยงที่จะไปอยู่ทำราชการ ถึงกับมีคำกล่าวว่า ไปเมืองเพชรบูรณ์เหมือนกับไปแส่หาความตาย แต่กรมดำรง คือผู้เปลี่ยนความคิดเหล่านั้น เพราะอะไรและทรงทำอะไร มูลเหตุของเรื่องราวทั้งหมดมาจากโรคยอดนิยมที่คนโบราณหวาดกลัวและเจ็บป่วยกันบ่อยมาก นั่นคือ ไข้ป่า หรือไข้จับสั่น มาลาเรีย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเผยว่า หัวเมืองในสยามที่ขึ้นชื่อเรื่องไข้มาลาเรีย มีอยู่หลายเมืองเช่นกำแพงเพชรบางสะพาน ประจวบคีรีขันธ์ แต่ที่ลือเลื่องที่สุดคือเมืองเพชรบูรณ์ ดังที่ทรงเล่าไว้ในพระนิพนธ์นิทานโบราณคดีความว่า ดูเป็นเข้าใจกันทั่วไปว่าถ้าใครไปเมืองเพชรบูรณ์เหมือนกับไปแส่หาความตายจึงไม่มีชาวกรุงเทพมหานครหรือชาวเมืองอื่นๆพอใจจะไปเมืองเพชรบูรณ์มาช้านาน แม้ในการปกครอง รัฐบาลก็ต้องเลือกหาคนในท้องถิ่นตั้งเป็นเจ้าเมืองกรมการ เพราะเหตุที่คนกลัวความไข้ เมื่อแรกสยามใช้ระบบมณฑลเทศาภิบาลในสมัยรัชกาลที่ห้ากรมพระยาดำรงทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยพระองค์ทรงให้เมืองเพชรบูรณ์กับเมืองอื่นๆในลุ่มแม่น้ำป่าสักเช่นเมืองหล่มสักเมืองวิเชียรบุรีอยู่กันเองก่อน ไม่ได้ควบรวมกับมณฑลพิษณุโลกหรือมณฑลนครราชสีมา เพราะแม้มีพื้นที่ติดต่อกันแต่มีเทือกเขากั้นทั้งสองทาง สมุหเทศาภิบาลจากสองมณฑลข้างต้นไปตรวจตราลำบากมาก ยิ่งไปกว่านั้นข้าราชการยุคโน้นยังไม่อยากไปอยู่แถบนั้นกัน ดังว่า เมื่อแรกฉันจัดการปกครองหัวเมือง มณฑลต่างๆขอคนออกไปรับราชการฉันยังหาส่งไปให้ไม่ทัน เมืองทางลำน้ำสักมีเมืองเพชรบูรณ์เป็นต้น ไม่มีใครสมัครไปด้วยกลัวความไข้ ปัญหาขาดแคลนข้าราชการไปประจำการที่เพชรบูรณ์ ดูจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญพระทัยให้กรมพระยาดำรง พอสมควรเพราะเมื่อพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ หลังจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ว่างลง พระองค์ทรงหาคนจากกรุงเทพมหานครไปทำราชการที่นั่นไม่ได้จะเลือกจากกรมการเมืองในเพชรบูรณ์เองก็ไม่มี ภาพ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย สุดท้ายจึงทรงถามไปยังพระยาศรีสุริยราชวรานุวัตรเชยกัลยาณมิตร สมุหเทศาภิบาลมณฑลพิษณุโลกว่ามีข้าราชการในมณฑลพิษณุโลกที่ไม่กลัว ความไข้ เมืองเพชรบูรณ์หรือไม่ พระยาศรีสุริยราชรับความมาดริตรองแล้วเสนอชื่อพระสงครามภักดี เฟื่อง นายอำเภอเมืองน้ำปาดด้วยเคยรับราชการในหัวเมืองไข้ชุมอย่างหลวงพระบางและอีกหลายแห่งมาแล้ว ฉันเรียกพระสงครามภักดีลงมากรุงเทพมหานคร พอแลเห็นก็ประจักษ์ใจว่าแกเคยคุ้นกับความไข้ เพราะผิวเหลืองผิดกับคนสามัญดูราวกับว่าโลหิตเต็มไปด้วยตัวไข้มาลาเรีย จึงอยู่คงกับความไข้ ฉันไถ่ถามได้ความว่าเป็นชาวกรุงเทพมหานคร แต่ขึ้นไปทำมาหากินอยู่เมืองเหนือตั้งแต่ยังหนุ่ม พระสงครามภักดีจึงได้เป็นผู้รั้งราชการเมืองเพชรบูรณ์ จัดการปกครองตามแบบมณฑลพิษณุโลก ก่อนเลื่อนขึ้นเป็นพระยาเพชรรัตน์สงคราม ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ปีถัดมาเมื่อส่วนกลางอนุมัติจัดตั้งมณฑลเพชรบูรณ์ พระยาเพชรรัตน์จึงได้ขึ้นเป็นสมุหเทศาภิบาลว่าราชการมณฑล พระยาเพชรรัตน์สงคราม เฟื่อง เป็นสมุหเทศาภิบาลได้เพียงสามปีก็ถึงแก่อนิจกรรมเพราะอหิวาตกโรค หลังจากท่านลงมาเฝ้างานฉลองพระชนมายุรัชกาลที่ห้าครบห้าสิบพรรษาเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก กลายเป็นว่าชนะมาลาเรียเมืองเพชรบูรณ์ แต่มาแพ้อหิวาตกโรคเมืองกรุงเสียอย่างนั้น เสด็จไปเมืองเพชรบูรณ์ ชื่อเสียงโรคไข้มาลาเรียเมืองเพชรบูรณ์ยังสร้างความหวาดผวาให้แก่เจ้านายข้าราชการกรุงเทพมหานคร อยู่จะเห็นว่าเมื่อกรมพระยาดำรงทรงเตรียมการจะเสด็จไปที่นั่นเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและสร้างภาพจำใหม่ๆให้คนหายกลัวก็มีคนเข้ามาห้ามปรามดังความว่า มีพวกพ้องพากันมาให้พรคล้ายกับจะส่งไปทับบ้างมาห้ามปรามโดยเมตตาปราณีด้วยเห็นว่าไม่พอที่ฉันจะไปเสี่ยงภัยบ้างผิดกับเคยไปไหนๆมาแต่ก่อนฉันบอกว่าเป็นราชการจำที่จะต้องไปและได้ทูลลาเสร็จแล้วที่ห้ามปรามก็เงียบไป แต่ส่วนพระองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนั้นทรงพระราชดำริเห็นชอบด้วยตั้งแต่ฉันกราบทูลความคิดที่จะไปมณฑลเพชรบูรณ์ตรัสว่าไปเถิดอย่ากลัวสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าของเราท่านก็เสด็จไปแล้ว แต่ประหลาดอยู่ที่พอรู้กันว่าฉันจะไปเมืองเพชรบูรณ์เป็นแน่ก็มีผู้มาขอไปเที่ยวด้วยหลายคนแม้พวกที่ฉันเลือกเอาไปช่วยธุระหรือใช้สอยก็สมัครไปด้วยยินดีไม่เห็นมีใครครั่นครามคงเป็นด้วยอุ่นใจ คล้ายกับจะเข้าไปยังที่ซึ่งเขาว่าผีดุไม่มีใครกล้าไปคนเดียวแต่พอมีเพื่อนไปด้วยหลายคนก็หายกลัวผีไปเอง ภาพเรือมาดเก๋งขบวนเสด็จสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพขณะล่องในแม่น้ำป่าสักขากลับจากเมืองเพชรบูรณ์ เมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จไปตรวจราชการเมืองเพชรบูรณ์ด้วยพระองค์เองจึงทรงเผยว่าเพราะอะไรความไข้เมืองเพชรบูรณ์จึงโด่งดังนัก พระองค์ทรงวิเคราะห์ถึงปัจจัยสำคัญด้านภูมิศาสตร์สภาพแวดล้อมของเมืองเพชรบูรณ์ คือเป็นเมืองตั้งอยู่ที่ลุ่มริมลำน้ำ มีเทือกเขาหินปูนกระดาบทั้งสองข้างในฤดูแล้งไม้แห้งใบร่วงหินถูกแดดร้อนจัดลมก็พัดเอาไอร้อนจากหินมาอบอยู่ในเมือง พอเริ่มฤดูฝนความร้อนผสมกับไอฝนเป็นเหตุของการเจ็บไข้ประการหนึ่งน้ำฝนยังพัดพาใบไม้ที่ร่วงเน่าเปื่อยจากบนเขาลงมาอยู่กับแหล่งน้ำพร้อมพิษไข้ด้วย เมื่อเข้าฤดูหนาวลมหนาวมาปนกับความชื้นก็เป็นเหตุของไข้ได้อีก สอดคล้องกับสิ่งที่กรมการเมืองในพื้นที่ทูลกับพระองค์ว่า ไข้จะชุกช่วงเปลี่ยนฤดู อาจร้ายกว่ามณฑลอื่นจริงแต่หากระวังรักษาตัวให้ดีก็ยังพอเยียวยาได้อยู่ ไม่ได้ร้ายแรงเหลือทนอย่างที่ร่ำลือกันอย่างเกินจริง จะเห็นว่าไม่มีการกล่าวถึงตัวแพร่เชื้อหรือสัตว์พาหนะโรคมาลาเรียอย่าง ยุงก้นปล่อง เลย ทั้งนี้เนื่องจากองค์ความรู้ทางการแพทย์ในสมัยนั้นยังไม่แพร่หลายนั่นเอง สุดท้ายการเสด็จไปมณฑลเพชรบูรณ์ของกรมพระยาดำรง ก็สำเร็จลุล่วงในระยะเวลา สามสิบหก วัน โดยเสด็จกลับมาถึงกรุงเทพมหานครในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด น่าประหลาดใจว่าไม่มีใครในคณะของพระองค์เป็นไข้ป่าที่คนกรุง พากันหวั่นเกรงเลย ดังทรงเล่าส่งท้ายเรื่องการเดินทางในพระนิพนธ์ว่า รุ่งขึ้นฉันเข้าไปเฝ้า เจ้านายและข้าราชการเฝ้าอยู่พร้อมกัน เมื่อเสร็จการพิธีสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จทรงพระราชดำเนินมายังที่ฉันยืนเฝ้าอยู่ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระหัตถ์มาจับมือฉัน ดำรัสว่าทรงยินดีที่ฉันได้ไปถึงเมืองเพชรบูรณ์ แล้วตรัสถามว่ามีใครไปเจ็บไข้บ้างหรือไม่ ฉันกราบทูลว่าด้วยเดชะพระบารมีปกเกล้า หามีใครเจ็บไข้ไม่แล้วจึงเสด็จขึ้น ฉันรู้สึกว่าได้พระราชทานบำเหน็จพิเศษ ชื่นใจคุ้มค่าเหนื่อย ว่าถึงประโยชน์ขององค์การที่ไปครั้งนั้นก็ได้สมประสงค์ เพราะแต่นั้นมาก็หาคนไปรับราชการในมณฑลเพชรบูรณ์ได้ไม่ยากเหมือนแต่ก่อน เรื่องราวระหว่างการเสด็จมณฑลเพชรบูรณ์ของกรมดำรง ยังมีเรื่องราวน่าสนใจและชวนติดตามอีกมากมาย โอกาสต่อไปคงได้หยิบยกมานำเสนอกัน